เช้าวันหนึ่ง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปยังเรือนของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ขณะนั้นเสียงผู้คนในเรือนดังเอะอะอื้ออึง พระองค์ตรัสถามเศรษฐีว่า “คฤหบดี เหตุใดผู้คนในเรือนของท่านจึงส่งเสียงดังเหมือนชาวประมงแย่งปลากัน” เศรษฐีกราบทูลว่า “ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางสุชาดาผู้นี้ ข้าพระองค์รับมาจากตระกูลมั่งคั่ง ให้มาเป็นสะใภ้ แต่นางไม่เคารพแม่ผัว พ่อผัว สามี และแม้แต่พระองค์ก็ไม่สักการะบูชา” พระพุทธเจ้าตรัสเรียกนางสุชาดามา นางทูลรับ เข้าเฝ้า กราบบังคม พระองค์ตรัสว่า “นางสุชาดา ภริยาของบุรุษมีอยู่ 7 จำพวก คือ 1. เสมอด้วยเพชฌฆาต 2. เสมอด้วยโจร 3. เสมอด้วยนาย 4. เสมอด้วยมารดา 5. เสมอด้วยพี่สาวน้องสาว 6. เสมอด้วยเพื่อน 7. เสมอด้วยทาสี เธอเป็นภริยาจำพวกไหน” นางสุชาดากราบทูลว่า “ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันยังไม่เข้าใจโดยพิสดาร ขอพระองค์ทรงแสดงให้ชัดเถิด” พระองค์จึงตรัสอธิบายว่า ภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาต จิตประทุษร้าย ไม่อนุเคราะห์ ยินดีชายอื่น ดูหมิ่นสามี และพยายามฆ่าสามี ภริยาเสมอด้วยโจร สามีหาทรัพย์มา แต่นางยักยอกแม้ทรัพย์น้อย ภริยาเสมอด้วยนาย เกียจคร้าน กินมาก ปากร้าย ข่มสามีผู้ขยัน ภริยาเสมอด้วยมารดา อนุเคราะห์สามี ดุจมารดารักบุตร รักษาทรัพย์สามี ภริยาเสมอด้วยพี่สาวน้องสาว เคารพสามี ละอายต่อบาป เป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาเสมอด้วยเพื่อน เห็น